ก็ สวัสดีครับ พี่ๆ ทุกคนนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามนะครับ ช่องสอแจะดีเซลทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับ เปิดอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ดูฝักบัวนะครับ ฝักบัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝักบัว ของเครื่อง ISUZU นะครับ D-MAX 4JK1 นะครับ เป็นเครื่อง 4JK1 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับตอนถอดนะครับไม่ได้ถ่ายนะครับ เนื่องจากว่า ผมไม่มี เครื่องมือนะครับในการยก แม่แรงขึ้นนะครับ ให้มันสูงๆนะครับ มันจะได้ถ่ายง่ายนะครับ อันนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนเอาออกนะครับ ก็จะมีน็อตนะครับ เวลา ทำการนะครับ ถอดอ่างน้ำมันเครื่องครับ ก็ถอดตามน็อตนะครับ ถอดตามน็อตนะครับ มันจะมีน็อตรอบๆนะครับ ก็ถอดตามน็อตแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ส่วนในเครื่องครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะครับ ฝักบัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรตันนะครับ ส่องดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรตันนะครับ ในนี้นะครับ ไม่มีอะไรตันนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปทำความสะอาดนะครับ อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เป็นใต้เครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของ อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการล้างนะครับ ล้างเอา เศษน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ แล้วก็มาทำการนะครับล้างนะครับ เอาคราบเก่าๆออกนะครับ อันนี้ครับ เราก็มีนะครับน้ำยานะครับ
เทน้ำลงนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ ถูๆนะครับถูๆนะครับเอาคราบ เศษเหล็กเศษอะไรนะครับ ออกนะครับ ส่วนอ่างน้ำมันเครื่องนะครับก็จะดำนะครับก็จะดำ อันนี้เราก็แค่เอาเศษ พวกเศษเหล็กเศษอะไรออกครับที่มันอาจจะ ตกค้างอยู่นะครับ ก็ล้างประมาณสัก 2-3 รอบนะครับ 2-3 รอบนะครับ เพราะว่าก้นอ่างน้ำมันเครื่องนะครับมัน คราบมันจะหนาเป็นพิเศษนะครับ ฉะนั้นต้องล้างหลายๆรอบนะครับ อันนี้เราใช้น้ำยาของเชียงกงนะครับของเชียงกง นะครับสูตรเข้มข้นนะครับสูตรเข้มข้น อันนี้เอาไว้ใช้ล้างนะครับห้องเครื่องโดยเฉพาะนะครับ น้ำยาของเรานะครับ ส่วนน้ำยานะครับก็ สั่งซื้อนะครับซื้อได้ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเพจนะครับหรือว่า Shopee Lazada นะครับก็มีขายนะครับมีขายทั้งหมดนะครับ ก็หาซื้อนะครับมาไว้ในรถนะครับล้างรถนะครับให้สะอาดนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าสะอาดแล้วนะครับ ไม่มีคราบนะครับ อันนี้ไม่มีคราบแล้วนะครับสะอาดหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาทำความสะอาด อันนี้ รอยเก่านะครับ ซิลิโคนเก่านะครับ เราก็มาทำการแกะออกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้อะไรก็ได้นะครับทำการขัดนะครับ เอาคราบเก่าออกนะครับ ดูนะครับ โอ้ทา กลัวแต่ไม่แน่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้แหละครับที่มันจะไปตันฝักบัวนะครับเนี่ย ทากลัวแต่มันไม่อยู่นะครับ จะทาเป็นหมดเป็นภูเขานะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับถ้า เรา ไม่ ยังไงครับก็คือนะครับ จะทาหนาๆนะครับทาเยอะมันยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับถ้าเรา ไม่ดูนะครับว่าทาแบบไหนนะครับให้มันอยู่นะครับ รถที่ฟิตเครื่องนะครับ ต้อง ขี่ประมาณสัก 2,000 กิโลนะครับก็ ถอดอ่างน้ำมันเครื่องดูนะครับ เผื่อบางครั้งมันอาจจะมี เศษซิลิโคนนะครับนี่แบบนี้นะครับมันไปติด นะครับมันหล่นเข้าไปในอ่างน้ำมันเครื่องนะครับมันก็ทำให้ฝักบัวตันนะครับ ทำให้ลูกติดนะครับ ชาร์ปละลายนะครับทำให้ชาร์ปละลายนะครับชาร์ปละลาย รถบางคันเพิ่งฟิตเครื่องมาใหม่ก็ มีชาร์ปละลายนะครับมีลูกติดนะครับก็นี่แหละครับ ก็คือ ซิลิโคนนะครับทาจนโห กลัวแต่มันไม่อยู่ ทานิดเดียวซิลิโคนถ้ามันจะอยู่มันก็อยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องทาดูนะครับมันเยิ้มเนี่ย มันเนี่ยทำให้เครื่องเนี่ย น้ำมันเครื่องมันไหลไอ เลี้ยงไม่ทันเนี่ยดูนะครับ ทาจนเยิ้มโห กลัวแต่มันรั่ว อ่างน้ำมันชอบรั่วเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวมีคำตอบนะครับ ใครที่นะครับเข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อันนี้ใช้ฝอยหรือใช้อะไรขัดก็ได้นะครับให้มันออกนะครับ ดูนะครับ เยิ้มทุกมุมเลยนะครับเนี่ยซิลิโคนนะครับเยิ้มทุกมุมนะครับ ไม่รู้ก็ถ่ายยังไงกันเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับสูตรโคอีเจิงนะครับไอสูตรไม่ใช่โคอีเจิงนะครับ สูตรสอแจะดีเซลนะครับจะเป็นสูตรไหนนะครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดจนมันเสร็จนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการนะครับล้าง เสร็จแล้วนะครับล้างเสร็จแล้วนะครับ ฝานะครับ ฝาเราก็ล้างแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ปล่อยให้แห้งนะครับปล่อยให้แห้ง ส่วนใครนะครับสงสัยตรงไหนนะครับก็สอบถามได้นะครับสอบถามได้ ส่วนนะครับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ การถอดล้าง อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ล้างนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ